ตลาดนัดแก้หนี้ชัยนาทวันแรกฉลุยยอมลดต้นลดดอก ตลาดนัดแก้หนี้ชัยนาทวันแรกฉลุย 20 คู่ไกล่เกลี่ยลงตัวยอมลดต้นลดดอกลูกหนี้แฮปปี้ไม่ต้องแบกรับดอกเบี้ยโหดเจ้าหนี้พอใจเงินไม่สูญ วันที่ 15 มกราคม 67 ที่จังหวัดชัยนาทผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้ได้มีการคิกออฟตลาดนัดแก้หนี้ตามมาตรการแก้หนี้ทั้งระบบของรัฐบาลโดยที่จังหวัดชัยนาทมีเจ้าหนี้ลูกหนี้นัดกันมาเข้าร่วมโครงการในวันแรก 20 คู่เจรจาซึ่งจะมีคณะกรรมการไกล่เกลี่ยตลาดนัดแก้หนี้อีกเข้าร่วม ประกอบด้วยอัยการคุ้มครองสิทธิตำรวจยุติธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและตัวแทนอำเภอพื้นที่โดยมี2สถาบันการเงินหลักในโครงการคือธกส.และธนาคารออมสินเข้าร่วมให้คำปรึกษา ปรากฏว่าผลการเจรจาไกล่เกลี่ยของทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ 20 คู่สามารถตกลงกันได้สร้างความพึงพอใจให้ทั้งสองฝ่ายหลายคู่จบลงด้วยเจ้าหนี้ยอมลดดอกเบี้ยลงมาตามอัตราที่กฎหมายกำหนดซึ่งลูกหนี้เองก็พึงพอใจเพราะไม่ต้องแบกรับดอกเบี้ยโหดทางฝ่ายเจ้าหนี้เองก็พึงพอใจเพราะหนี้ไม่สูญ ส่วนอีกหลายๆคู่จบลงด้วยเจ้าหนี้ยอมลดต้นลดดอกเพื่อให้ลูกหนี้นำเงินก้อนมาปิดหนี้ซึ่งลูกหนี้ที่ผ่านการไกล่เกลี่ยลงตัวจะมีหนังสือบันทึกการไกล่เกลี่ยจากอำเภอสามารถนำไปยื่นกู้เพื่อชำระหนี้จากการไกล่เกลี่ยโครงการตลาดนัดแก้หนี้ จาก 2สถาบันการเงินของรัฐที่เข้ามาร่วมโครงการคือธกส.และธนาคารออมสินได้ด้วย จังหวัดชัยนาทปัญหาหนี้ส่วนใหญ่เกิดจากการคิดดอกเบี้ยที่เรียกว่าดอกลอยซึ่งเป็นรูปแบบที่ถ้าลูกหนี้ไม่มีเงินต้นเงินก้อนมาคืนก็จะไม่มีวันปลดหนี้ได้ล่าสุดมีลูกหนี้ที่ลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้ทั้งสิ้น 675 รายมีเจ้าหนี้จำนวน 603 รายมูลหนี้รวม 33 ล้านบาทเศษโดยจะสัญจรตลาดนัดแก้หนี้ไปรวม 9 ครั้งใน 8 อำเภอโดยจังหวัดชัยนาทมีกำหนดการจัดตลาดนัดแก้หนี้อีกทั้งหมด 9 ครั้งใน 8 อำเภอคือ 14 มกราคมที่อาคารวิมลคุณากรศาลากลางจังหวัดชัยนาทเป็นการคิกออฟโครงการ 11 กุมภาพันธ์ที่หอประชุมอำเภอสักบุรี 10 มีนาคม ที่หอประชุมอำเภอหันคา 21 เมษายน ที่หอประชุมอำเภอมโนรม 12 พฤษภาคมที่หอประชุมอำเภอสัพพยา 9 มิถุนายนที่หอประชุมอำเภอวัดสิงห์ 7 กรกฎาคมที่หอประชุมอำเภอหนองมะโมง 4 สิงหาคมที่หอประชุมอำเภอเนินขามและ 8 กันยายนที่อาคารวิมลคุณากรศาลากลางจังหวัดชัยนาทเป็นนัดสุดท้ายของโครงการตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดชัยนาทม.3 ดีกรีนักสนุกเซนจูรี่เบรกลาไปแข่งคว้า 3 ทองแต่ครูให้ศูนย์วิชาพละ พ่อไม่ยอมลูกชายม.3 เป็นนักสนุกเกอร์ดีกรีเซนจูรี่เบรกลาไปแข่งคว้า 3 ทองแต่ครูให้ศูนย์วิชาพละลั่นม.3 ไม่ให้จบไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้ไม่จบไม่ได้ วันที่ 15 มกราคม 67 นายสมฤกษ์อิสรางกูล ณ อยุธยาผู้สื่อข่าวกีฬาชื่อดังซึ่งปัจจุบันเปิดเพจฟุตบอล 108 โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวของลูกชายน้องลมหนาวว่าลมหนาวนักสนุกเกอร์ดาวรุ่งที่เพิ่งทำสถิติเป็นนักสอยคิวอายุน้อยที่สุดในอายุ 14 ปีที่แทงเซนจูรี่เบรก 105 คะแนนต้องติดศูนย์วิชาพลศึกษาและสุขศึกษาหลังจากลาโรงเรียนไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติได้ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงเป็นตัวแทนภาค 1 ทั้ง 3 ประเภท จากนั้นนายสมฤกษ์โพสต์ข้อความอีกว่าจากโพสต์เมื่อวานเพื่อนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอกสอบตกก็ไปซ้อมสู้ๆขอบคุณมาก อันนั้นเข้าใจได้แต่ไม่ได้สอบแล้วได้ศูนย์ไม่รู้จะไปสู้กับใครแสดงว่าผมเล่าข้อมูลไม่ครอบคลุมเอาให้ละเอียดเลยละกันจะได้ไม่เข้าใจผิด วันที่ 13 ถึง 21 ธันวาคม 66 มีการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 1 ที่นครนายกกรุงเทพมหานครมีหนังสือขอตัวเด็กชายลมหนาวอิสรางกูลณอยุธยานักเรียนชั้นม.3 เข้าแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์ประเภททีมคู่และเดี่ยว 15 แดง ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับหนังสือเซ็นอนุมัติแล้วส่งเรื่องไปยังฝ่ายวิชาการส่งต่อให้หัวหน้าระดับครูประจำชั้นครูประจำวิชาตามขั้นตอนเพื่อลาเรียนและให้มาสอบย้อนหลังเพราะตรงกับช่วงสอบกลางภาค แข่งเสร็จได้2เหรียญทอง 1ทองแดงได้สิทธิ์เข้าไปเล่นยชแห่งชาติทั้ง3ประเภทฝ่ายวิชาการโทรศัพท์แจ้งว่าให้มาตามสอบระหว่างวันที่3ถึง4มกราคมเพราะจะต้องส่งคะแนนเข้าระบบ จบปีใหม่รีบกลับมาสอบ2วัน11วิชาหนักหนาเอาการแต่ก็สู้เต็มที่ผลสอบออกมาผ่านบ้างตกบ้างไม่มีปัญหาที่ตกก็ไล่ซ่อมแต่มี2วิชาคือพลศึกษากับสุขศึกษาที่อาจารย์ไม่นัดหมายให้เข้าสอบทั้งที่เจอกันทุกวันและไม่ส่งคะแนนให้วิชาการผลสอบออกมาเลยเป็น0คะแนนเต็ม20จึงมีคำถามว่าเพราะอะไรอาจารย์ใน2วิชานี้จึงไม่นัดเด็กสอบทั้งที่วิชาอื่นซึ่งยากกว่าอย่างภาษาไทย อังกฤษ วิทยาศาสตร์ และอื่นๆก็นัดได้และมีคะแนนปกติถ้าได้สอบพละศึกษาตีวอลเล่เขาให้ under แล้วเอาเท้าไปเตะนั่นสมควรศูนย์หรือสอบสุขศึกษาไปตอบคำถามว่าถุงยางควรสวมนิ้วโป้งก็ควรสอบตก อีกคำถามที่ต้องตอบให้ได้คือในกรณีเดียวกันนักกีฬาวอลเล่ที่ครูทั้งสองวิชาไปเป็นโค้ชและแข่งรายการเดียวกันอาจารย์สามารถส่งคะแนนได้ก่อนสอบจริงไหม ถ้าจริงก็บ่งบอกว่าคุณเป็นอาจารย์ที่ขาดจรรยาบรรณแห่งความเป็นธรรมเลือกที่รักมักที่ชังดูแลแต่นักกีฬาที่ตัวเองรับผิดชอบและละเลยนักเรียนคนอื่นที่เป็นลูกศิษย์เหมือนกัน เขาไม่จริงนักกีฬาทุกคนทุกประเภทได้ศูนย์เหมือนกันเพราะคุณไม่มีเวลาสอนไม่มีเวลานัดสอบไม่มีเวลาส่งคะแนนโรงเรียนต้องไปทบทวนบทบาทครูด้านวิชาการและโค้ชกีฬาใหม่ไม่ให้ภาระหนักเกินไปนี่คือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ในฐานะผู้ปกครองผมมีสิทธิ์ตั้งคำถามเพราะ 1 เด็กไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเรียนเกรดเฉลี่ย 3 กว่าตั้งแต่ป.1 ม.3 ปัจจุบันเฉลี่ย 3.45 เป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมา 7 ปี และนักสนุกเกอร์ 2 ปีไปแข่งขันทุกรายการมีหนังสือขอตัวถูกต้องชัดเจนวิชาพละกับสุขศึกษาควรจะได้0เต็ม 20 หรือ 2 ไม่ได้เรียนฟรีไม่ได้เป็นโควต้านักกีฬาจ่ายเงินครบทุกบาททุกสตางค์ปีละแสนกว่ามา 9 ปีสนิทแค่ไหนแปะเจี๊ยก็ต้องจ่ายเหมือนคนอื่น 3. ทุกงานของโรงเรียนโดยเฉพาะด้านกีฬาเอาตัวเองไปช่วยเกินร้อยทั้งพิธีกรสื่อบาทเดียวก็ไม่เคยคิดแต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นแบบนี้ โรงเรียนต้องตอบให้ได้ว่าบุคลากรมีประสิทธิภาพเหมาะสมกับที่ผปคและนักเรียนเชื่อมั่นหรือไม่ม.3 ไม่ให้จบไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้ไม่จบไม่ได้